เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง สอง รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ อาสลับคอร์ดและวิธีการเล่นในเพลงเงือกทองนะครับ ก็แสนจะง่ายนะครับ ผมเป็น สี่ คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับ แต่วิธีการเล่นในเพลงนี้ผมยังไม่เคยสอนนะครับ เราก็จะมาฝึกจับคอร์ดแล้วก็มาเล่นตามกันเลยนะครับผมอ่าดูข้างล่างตามกันนะครับอ่าจับคอร์ดแรกเลยครับ F major เจ็ด ครับตุงตุงตุงเพื่อนสามารถอัพเวลนะครับจาก F major เจ็ด นะครับเป็น F ได้นะครับ แต่ F major เจ็ด ก็ใช้ได้ไม่ผิดนะครับ แล้วก็เพราะด้วยนะครับผมอ่ะเล่นตามกันครับ three four ลง ลง ขึ้น ลง ลง ขึ้น เปลี่ยนเป็น G ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลง ลง ขึ้น ลง ลง ขึ้น เปลี่ยนเป็น E minor ครับ ตุงตุงเล่นครับ ลง ลง ขึ้น ลง ลง ขึ้น เปลี่ยนเป็น A minor ครับ ตุงตุงตุงเล่นครับ ลง ลง ขึ้น ลง ลง ขึ้น อ่ะก็มีอยู่แค่สี่คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับอ่ะรอบนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นต่อเนื่องนะครับ ทั้ง สี่ คอร์ดวนสัก สอง รอบนะครับ พร้อมครับ จับ F major เจ็ด เลยครับไป three four ลง ลง ขึ้น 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 อ่า ก็มีอยู่แค่นี้นะครับผมสี่คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับ แต่ว่าก็จะมีในบางท่อนนะครับที่จะมี A minor นะครับเข้ามาคั่นอีกหนึ่งคอร์ดนะครับ เพื่อนก็ลองไปแกะกันดูนะครับผมอ่าสำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมในรอบที่หนึ่งนะครับ ส่วนเพื่อนที่กำลังเล่นนะครับ ในรอบที่สองผมจะบอกแบบเดียดนะครับว่าดีดขึ้นลงตรงไหนบ้างก็ลองไปเล่นตามกันนะครับ ก็วิธีการเล่นในเพลงนี้นะครับไม่ค่อยได้สอนนะครับผมเพื่อนๆอาจจะไม่ชินนะครับ ก็อาจจะใช้สูตรนะครับลดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ ท่องตามผมให้ได้ก่อนนะครับ แล้วก็ลองเล่นตามที่ท่องนะครับอ่าสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าท้อนะครับ ผมและจะไปก็เป็นกำลังใจเพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับค่อยๆฝึกนะครับอย่างมีความสุขเดี๋ยวก็จะได้นะครับผมสู้ๆครับเจ้ไปเล่นด้วยกันเลยบายฮึบ One, two, three, four.
หนึ่งพันกิโล จากกทม มีตำนานกล่าวขานเรื่องลือ มีหญิงสาว งามนั้น ที่เขาคิดถึงและยังรอรักมันคง ดังทะเล ที่คู่กับหาดทราย มีความหมายคือเราต้องอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ มีเพียงแค่ตัวฉัน เป็นเพียงรูปปั้นที่ทนฝนแดดลม นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา นานก็จะคอย เหลือเพียงตัวฉัน และทิวสนบางบาง ที่อยู่ท่ามกลางเกาะหนูเกาะแมวพระอภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาเราต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานว่าอ้ออ้อ ว่าอ้อเออ นั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน นั่งรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา มีคนโน้นคนนี้มาหา แต่ไม่มีความรักที่เธอคอยกลับมา พระอภัยยังไม่มาพระอภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลาเราต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนานว่าอ้ออ้อ ว่าอ้อเออ นั่งรอเธออยู่ตรงนี้นานแสนนานว่าอ้อ ว่าอ้อเออฉันนั่งร อเธออยู่ตรงนี้นานแสนนาน
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมไลค์ให้กันด้วยนะครับ ยอดวิวเยอะมากแต่คนไลค์น้อยมากนะครับผม ขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ One two three four
หนึ่งพันกิโล
ลง ลง ขึ้นลง ลงขึ้นลง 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 ลง ขึ้นลง ลง ขึ้นลง ลงขึ้นลง ลง ขึ้นลง ลงขึ้นลง ลง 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 ขึ้นลง ลงขึ้นลง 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 ลง ขึ้นลง ลง ขึ้นลง ลงขึ้นลง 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 ลง ขึ้นลง ลงขึ้น ลง ลงขึ้นลงลงขึ้นลง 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 กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม